สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาส ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานผ้าไทยใส่ให้สนุก วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจรัญ อินทสระผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยเลขานุการผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน และคณะผู้แทนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาส นายถาวรเทพสุวรรณ พัฒนาการจังหวัดนราธิวาส มอบหมายให้นางสาวสุนีมาหะ ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ การพัฒนาชุมชน นางพจนาถเหล่าที ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาส ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมชมการดำเนินงานกลุ่ม Saloma Patek ซึ่งเป็นกลุ่มผลิตผ้าโดยนำวิธีการผสมผสานวิทยาการสมัยใหม่กับภูมิปัญญาดั้งเดิม จนได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นและแตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ และได้มีพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ผลิตผ้าบาติกโมเดลสู่สากล โดยมีนายมหามะบักรีลือบาฮาง พัฒนาการอำเภอสุไหงโกลก เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอสุไหงโกลก ทีมงานกลุ่ม Saloma Patek ให้การต้อนรับและตอบข้อซักถาม และรับคำแนะนำในการผลิตผ้าสีธรรมชาติ เพื่อรองรับความต้องการของกลุ่มลูกค้ารักโลก กลุ่มใหม่และรักษาฐานลูกค้าเก่า อีกทั้งการผลิตผ้าไทยที่ไม่ใช่โรงงาน สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน
ก็อันนี้คือประวัติของสโลมา
อ๋อครับ
สถานนี่คุณพ่อ คุณพ่อเป็นผู้สร้างอ่าสร้างโรงงานที่ผลิตแรกๆบุกเบิกเลย
อืม
แล้วก็ของซัวจะมาสานต่อจากคุณพ่อแต่ว่าสร้างแบรนด์ใหม่ขึ้นมา
คือสโลมา
ตั้ง ใช่ค่ะรุ่นคุณพ่อจะไม่มีแบรนด์นะคะ แต่ว่าเราจะผลิตให้กับพ่อค้าคนกลางเท่านั้นเอง ผลิตผลิตเอ่อเมื่อก่อนนะผลิตเยอะๆก็จริงแต่ว่าไม่ได้กำไรเลยเพราะว่ามันจะมีปัญหาใช่
มีพ่อค้าคนกลาง
ครับ
แต่พอพอพอแบบว่าซบเซาอะไรมากๆซูก็เลยให้พ่อหยุดมาสร้างมาสร้างใหม่เองมาผลิตใหม่เองแล้วก็มาขายเองเลยอะค่ะอืม
ครับ โอเคถือว่านี้โชคดีครับที่ได้มาที่สโลมาของนราธิวาสใครๆก็รู้จักนะครับ
ทำให้จุดเปลี่ยน
เอ่อ ทีนี้ลวดลายของเราเนี่ยเป็นลวดลายที่เป็น เป็นโบราณเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลวดลายจะเป็นเอกลักษณ์ของสโลมาก็คือลายนี้เลยค่ะ
อะไรเนี่ย
อ่าดอกปักษาสวรรค์ค่ะ
ดอกปักษาสวรรค์
ใช่ มาที่ไม่เหมือนใครก็เพราะว่าเราจะมีแทรกสนิมดิ้นเงินดิ้นทองเข้าไปตัวเนี้ยค่ะเป็นงานแทรกอย่างนี้ถ้าเป็นบาติกทั่วไปเราจะทำไม่ได้ถ้าเป็นเครื่องจักรก็ทำไม่ได้หรือว่าจะเป็นมัดย้อมก็ทำไม่ได้อ่าต้องต้องเป็นงานเฉพาะเทคนิคพิเศษของอาปาเต๊ะเท่านั้นนะคะ
เทคนิคพิเศษ
ก็จะเราใช้เทคนิคพิเศษ แต่วันนี้เนี่ยเราใช้สีเคมีเป็นหลักใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะจะเป็นสีเคมีแต่ว่าเราผ่านการตรวจมาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ
ทีนี้ก็เทรนด์ของผ้าบาติก เอ่อ รุ่นใหม่เนี่ย แล้วก็เป็นเรื่องที่ องค์หญิง เอ่อพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนี่ยพระองค์ท่านต้องการที่จะเห็นในภาพของการใช้สีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
นะครับใช้สีธรรมชาติแล้วก็ใช้เส้นใยธรรมชาติ
ค่ะ
เพื่อต้องการที่จะเอ่อต้องการที่จะสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นก็เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนส่วนหนึ่งเนี่ยยังใช้เอ่อรูปแบบคงเดิม
ค่ะ
รูปแบบคงเดิมแต่สีเนี่ยปรับเปลี่ยนเป็นสีธรรมชาติแต่เส้นใยถ้าเป็นเป็นเส้นใยธรรมชาติได้ก็โอเค
ปรับเปลี่ยนสี ค่ะ
แต่ยังไงแล้วแต่ที่ลูกค้าเรายังต้องการชนิดที่เป็นสีเคมีอยู่แล้วก็ผลิตควบคู่กันไปด้วยนะครับแต่ว่าลองปรับเปลี่ยนดูเผื่อจะได้ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งทำให้เอ่อเป็นที่ลูกค้ามันหลากหลายมากขึ้นขยายฐานลูกค้ากว้างขึ้นนะครับก็ลอง
ได้
ซึ่งในร้านก็มีไหมที่เป็นสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติตอนนี้มีลูกค้าเอาไปแล้วอะค่ะใช่
เอาไปแล้ว อ๋อ โอเค ก็แสดงว่าทางร้านก็ผลิตอยู่
อืม
ผลิตค่ะผลิตจะเป็น
อ่า
อ่า เรา ถ้าสีธรรมชาติเราจะทำเฉพาะผ้าไหมส่วนมาก เพราะว่าถ้าผ้าไหมมันจะขึ้นจะสวย
อ่าฮะ
อ่า แต่ถ้าผ้าพวกเนี้ยมันจะดูหมองหน่อย
อืม
เราก็เลยไม่กล้าที่จะเล่นเท่าไร เพราะว่าสีมันจะต่างกันนะคะ เนื้อผ้าอะค่ะ อ่า อย่างเช่น ผ้าคอตตอนร้อยอะ เวลาเล่นสีธรรมชาติก็จะดูอีกแบบหนึ่ง
โอเค
อา
เราไหมมาเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคน่าจะราคาสูงอยู่นะ
ใช่
ราคา ใช่ก็จะเริ่มจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ
<laughs> ราคาสวยงาม
สองพันแปดร้อย ถึง หกพัน
อ๋อครับ
<laughs> อ่า
ก็ไม่ก็ไม่
ก็ไม่ได้
ก็ได้
สูง
แพง
อยู่ได้
ไม่สูงมาก
มากใช่
อยู่อ่าฮะ
อืมอืม
จับต้องได้อยู่ราคานี้
จับต้องได้
อืม
ใช่
อืมอืมแสดงว่านาราเนี่ยต้องถ้าถ้าคนนาราต้องใส่
<chuckles>
Saloma Patek
<laughs> ใช่ค่ะ ลูกค้าเยอะมาก
นะ